สวัสดีจ้ะทุกๆคน ป้านัทนะ วันนี้ป้านัทจะทำครัวซอง แบบหมักแป้งค้างคืนทิ้งไว้ในตู้เย็น ถามว่าพอใจไหม ก็ยังไม่พอใจเพราะว่าใยแมงมุมเนี่ยมันชิดกันไป เราอาจจะไม่มีเทคนิคอะเนาะ ไม่รู้ว่าทำยังไงดี แต่ก็โอเค ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ตั้งใจทำทุกครั้ง แต่ก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นเท่าไหร่ ป้าจะเริ่มจากการรีดเนยไว้ก่อน วันนี้ใช้เนย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม รู้สึกวันนี้ทำอะไรเป็นทางการไปหมดเลย ขนาดของเนยป้าวัดด้วยนะ ประมาณ สิบสี่คูณสิบเจ็ด เซนติเมตร ขั้นตอนต่อไปนวดแป้ง วันนี้ป้าจะใช้เครื่อง ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงในโถผสมแล้วคนเล็กน้อย น้ำอุ่นคือสามารถมือจุ่มลงไปได้ ตีด้วยสปีดสอง สิบนาที เตรียมภาชนะ กดให้ขยายออกไป จากนั้นก็แรปด้วยพลาสติก นำไปแช่ตู้เย็นค้างคืน รุ่งอีกวัน โรยแป้งนวล แป้งโดค่อนข้างนิ่ม กดไล่ออกไปให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ใช้มือดึงๆช่วยขยายออกไป แป้งโดที่เราหมักค้างคืนนี้จะนิ่มมากเลย รีดแป้งให้ได้ขนาดประมาณ สิบแปดคูณยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร วางแผ่นเนยลงตรงกลาง ปิดเข้ามาทั้งสองฝั่ง แล้วก็กดปิดทั้งสี่ด้านให้มิด โรยแป้งนวลบางๆ อย่าโรยมากจนเกินไป กดเบาๆไล่ออกไปทั้งสองด้าน ระวังอย่าให้แป้งติดด้านล่าง ต้องคอยเช็คดู รีดขนาดประมาณ สิบแปด คูณ สามสิบห้า เซนติเมตร ไม่ซีเรียสนะ ไม่เป๊ะ ไม่เป็นไร ตัดขอบหัวท้ายออก จากนั้นก็พับเข้ามาก่อน แบบนี้เลย แล้วทบอีกครั้งหนึ่ง จะได้ลักษณะแบบนี้ แรปด้วยพลาสติกแรป นำไปแช่เอ่อช่องฟิต ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ นาที นำแป้งออกมารีด วิธีการรีดแป้งก็เหมือนเดิมกดเบาๆไล่ออกไป เช็คด้านล่างระวังแป้งติด รีดให้ได้ขนาดเท่าเดิม สิบแปดคูณสามสิบห้า เซนติเมตร ตัดหัวท้ายออกไป หลุดกล้องอีกแล้ว จากนั้นก็พับแบบนี้เลย เขาเรียกพับสามทบ แรปด้วยพลาสติก หลังจากนั้นก็นำไปแช่ช่องฟิตอีก ยี่สิบ นาที ตอนนี้จะเป็นการรีดครั้งสุดท้ายเพื่อที่จะขึ้นรูปครัวซอง แป้งนวลใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้มากจนเกินไป มันจะทำให้ชั้นขนมของเราอ่ะไม่ติดกัน ชั้นขนมจะต้องออกมาเป็นใยแมงมุม แต่ถ้าเกิดเราใส่แป้งนวลมากเกินไป ชั้นขนมของเราจะเป็นวง ป้าก็อธิบายไม่ค่อยถูก แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยทำครัวซองบ่อยๆ จะเห็นลักษณะที่ป้าพูด ตัดขอบทั้งสี่ด้านออก ตัดเพื่อเวลาเรา ม้วนครัวซองเราจะได้มองเห็นลาย เอ่อชั้นเนยหรือว่าเรียกว่า layer จะได้ดูสวยงาม ลืมกดกล้องอีกแล้ว ตัดกว้างสิบ เซนสามชิ้นแล้วก็ตัดแบ่งก็จะได้หกชิ้น ดึงส่วนแหลมให้ยืดออกเล็กน้อย แบบนี้ จากนั้นก็ม้วน เวลาม้วนก็ไม่ต้องกดแน่นนะม้วนปกติ หน้าตาก็จะออกมารูปร่างแบบนี้ ถ้าใส่แป้งนวลเยอะต้องใช้เอ่อ คือปัดออกก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ปัดแป้งนวลออกให้หมด เวลาเราม้วนเนี่ย เวลาเราไปอบใช่ไหมขนมมันจะเห็นชั้นเวลาเราม้วนเป็นวงๆมัน มันจะดูไม่ไม่ค่อยสวยมันจะไม่เป็นใยแมงมุม สูตรนี้จะได้ครัวซองทั้งหมดหกชิ้น จริงๆแล้วเราจะมองเห็นริ้วเนยเล็กๆแต่ว่ากล้องป้ามันไม่ค่อยดีอ่ะมันมองไม่เห็น ซูมแล้วก็มองไม่เห็น เตรียมไข่แดงเกลือเล็กน้อยแล้วก็นมสด ไว้ทาหน้า จะมองเห็นริ้วๆของเนย ป้าทิ้งไว้สี่ชั่วโมงอุณหภูมิในบ้านป้ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสององศา ทาไข่บางๆให้ทั่วนำเข้าเตาอบ อบไฟบนล่าง ปิดพัดลมอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เซลเซียส ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นาที รูปร่างหน้าตา สวยงามใช้ได้ ป้าจะหั่นให้ดูข้างในครัวซอง พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าชอบคลิปของป้านัทก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะไม่พลาดคลิปใหม่ของป้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ